สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero แล้วก็ไอแลนด์ทัทิชาค่ะสำหรับในวันนี้นะคะจะพูดถึงในกรณีที่ทาง CPALL เขาได้คว้าตัวน้องลิซ่ามาเซ็นสัญญาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ไปโปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ และจากแหล่งข่าวอย่าง The Standard นะคะเขาบอกว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยเหลือแค่ถ่ายโฆษณาเท่านั้นค่ะ และดีลในครั้งนี้ก็มีค่าตัวราวๆหนึ่งร้อยล้านบาทเลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าน้องลิซ่าเนี่ยดังมากเลยนะ แล้วก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางด้านของ เอ ไอ เอส ซึ่งแน่นอนเลยนะคะว่าต้นสังกัดของน้องลิซ่าอย่าง วาย จี Entertainment น่ะเขาไม่ยอมให้น้องรับงานที่เป็น local แล้ว อันเนี้ยก็เลยมีคำถามตามมาว่าแล้วเซเว่นจะได้ตัวน้องเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆไหมนะคะ ก็เอาคลิปน่ารักน่ารักมาโชว์กันนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าเองเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ Global Ambassador ให้กับแบรนด์หรูๆอย่าง Celine แล้วก็ยังมีแบรนด์ Bulgari ด้วยนะคะ อันเนี้ยนะเราก็เลยไม่ชัวร์ว่าน้องจะมาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆไหม เพราะว่าประชาสัมพันธ์ของ CPALL เนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงแล้วก็ไม่ได้รับรู้เรื่องนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่า Standard เขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะ อีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยว่าแล้วเกณฑ์อะไรล่ะที่จะทำให้ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยได้ตัวน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ อันนี้นะคะเราก็ต้องไปพูดถึงธุรกิจของ เซเว่น อีเลฟเว่น กันสักนิดนึงนะ และข้อมูลจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พูดถึงเซเว่นนะคะ ก็มีจำนวนสาขามากถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสาม สาขาแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่ไทยเท่านั้นนะ เซเว่นเนี่ยเขายังไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านด้วย อย่างที่ประเทศกัมพูชานะคะ กรุงพนมเปญก็มี เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ หรือว่าจะเป็นที่สปป.ลาวนะคะ ก็คาดว่าจะเปิดสาขาแรกในช่วงปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะและถ้าหากว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ตัวน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะ ก็จะเป็นการเสริมภาพลักษณ์การเป็นผู้นำตลอดจนสินค้าในกลุ่มของกินที่เป็นของ ซี พี เองก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย เพราะว่าสินค้ากลุ่มนี้มีผู้บริโภคที่มี royalty ต่ำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบรนด์ได้ง่าย ซึ่งตลาดของกินก็เป็นตลาดที่แข่งขันรุนแรงอยู่แล้วค่ะ ในขณะที่ทางด้านผลดีต่อ To Move H นะคะ เขาก็มองว่าไม่ได้มากมายนักค่ะ เนื่องจากว่าภาพของลิซ่าเนี่ยไปผูกกับ เอ ไอ เอส เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการย้ายค่ายของผู้บริโภคยังมีองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสัญญาหรือว่าราคาของแพ็กเกจค่ะและถ้าเราย้อนไปดูผลประกอบการของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ CPALL ก็ได้ระบุไว้ว่าในไตรมาสที่หนึ่งปี หกสิบห้า มีรายได้รวมอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท คิดเพิ่มเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันยี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และงานนี้ถ้าเกิดว่าได้น้องลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆเนี่ยไอซ์ก็มองว่าจะส่งผลดีกับ CPALL อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของไอซ์นะคะ เพราะว่าจากการที่ได้ติดตามน้องมาค่ะ ล่าสุดที่น้องไปออกงานของ Bulgari น้องเนี่ยเป็น Global Ambassador ใช่ไหมคะ ออกงานผ่านไปแค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ ไอตัวนาฬิกาที่น้องใส่อะค่ะเนี่ยเรือนนี้นะคะเป็นรุ่น Serpenti Jewelry Watch นะคะ ราคาประมาณ สี่ล้านสามแสนสองพัน บาทไทย ก็ถูกขายออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ น้องลิซ่าเนี่ยก็ทำเงินให้กับ Bulgari ได้ถึง สองพัน ล้านบาทเลยนะ อันนี้นะคะก็มองว่าตัวน้องลิซ่าเองเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีค่ะ ใครได้ไปก็ดีอะเนาะ และไอเองก็ต้องขอชี้แนะไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าตัวไอเนี่ยไม่ได้ชี้นำให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อ ถือหรือว่าขายหุ้นตัวไหนค่ะ เราหยิบข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อพูดคุยถกเถียงกันเท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูมาจนถึงตอนนี้แล้วมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไอจะมาอ่านแล้วก็มาตอบคอมเมนต์มาพูดคุยกันในคอมเมนต์กันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์บ้างคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานของ Money Hero และในวันนี้หากใครที่บอกว่าอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการเทรด เราเปิดคอร์สเทรด Forex แล้วนะคะ เป็นรุ่นที่ สาม ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์ at Money Hero เข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็ค่าใช้จ่ายกันได้นะ หรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะคะ เรามีกลุ่มปิดอยู่ค่ะ เพื่อนๆก็แอดไลน์แอดเดียวกันเข้าไปสอบถามแอดมินได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆด้านล่างคลิปนี้ค่ะ เรามี description อยู่ด้วย เพื่อนๆอ่านรายละเอียดแล้วก็ donate กันเข้ามาได้เลยนะคะ รายได้จากการ donate จากการสนับสนุนของเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะนำไปมอบให้กับเด็กฝึกงาน เพื่อพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง อย่างที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีคอนเทนต์ใหม่งอกขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นเน้นเทรดไม่เน้นถือนะคะ แล้วก็ยังมี Trade Forex ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เพื่อนๆก็ติดตามกันได้ค่ะใน Facebook แล้วก็มีที่นี่ด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ และก็ต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของตัวไอแลนด์เองนั่นก็คือนี่เลยค่ะ แฟนเพจ Facebook ชื่อว่าทัทิชาเทรดเดอร์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการลงทุนดังที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยคลิปสวยๆของน้องลิซ่าค่ะ
ลิซ่า여기 ลิซ่าทางนี้ครับลิซ่าทางนี้ครับ
Thank you. Thank you.
Okay.